ครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่หกของรายการ เป็นการเจอกันระหว่างยูรอนไทเกอร์มวยไทยนักชกจากอังกฤษนะครับกับอัมมานัสไลออน เอ็ม เอ็ม เอ ครับครับ เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบหกปอนด์เท่ากันครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับอายุยี่สิบสองต่ออายุสิบเก้า ห้าไฟต์ครับชนะสามแพ้สองในขณะที่อามานัส อากิบาเยฟนั้นสามไฟต์ชนะรวดครับ
คู่นี้นะพี่อ้นนะ
<laughs>
ถ้าเกิดลุกขึ้นมาวิ่งตอนเช้านะ
อืม
อาจจะได้เจอหน้ากันครับ
อ่า
เพราะอยู่ในซอยเดียวกันไง
ซอย
ซอยใต้เอียด
ซอยละเอียดนะครับ อ่า
แต่ว่าต่างชาติพูดถึงนะต่างชาติซ้อมมวยเขาจะวิ่งไม่เยอะพี่อ้น
อืมใช่ใช่
อืมแต่ว่าเขามีวิทยาศาสตร์การกีฬาเยอะ
อืม
ทำให้ความแกร่งของขาหรือว่าระบบหัวใจ
คนคนไทยนี่นักมวยไทยนี่ยังยังติด แบบการซ้อมแบบเดิมแบบเก่า
อืมใช่ครับ
วิ่งต้องเน้นยี่สิบกิโลสิบห้ากิโล
ใช่ใช่
นะครับ แต่ ต่างชาตินี่เขาไม่เน้นอย่างนี้นะ
อ่าเขามีระบบวิทยาศาสตร์การกีฬาของเขา
อ่า คือบางทีพอนักมวยเราพออายุมากๆปั๊บนี่ข้อเข่า
ถูกต้องครับ
ข้อเข่าข้อเท้าอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกันนักฟุตบอลเหมือนกันเตะบอลมากๆปั๊บนี่ รองช้ำข้อเท้าอะไรเนี่ย
อ่า
มีมีผลกระทบหมด
ไม่ก็บอกว่าต่อยมวยมาช่วยชีวิตไม่เป็นไรครับ มาเตะบอลครับเรียบร้อยครับเอ็นไขว้กับเอ็นหมอนรองฉีกขาด
<laughs> เรียบร้อย เออใช่
เรียบร้อยเลยครับ
รูปร่างนี่ทางฝั่งของอมนัสนั้นได้ลอยแล้วครับแต่วันนี้นี่สังเกตดูนะ
อืม
มวยตัวเล็กชนะหมดเลย
<laughs>
<laughs>
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอย่าไปสรุป
อ่า อ่าเพราะไอ้คำโบราณที่ว่าเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่านี่ใช้ไม่ได้แล้ว
อ่าถ้ามาใช้ที่ Patong Fight Night ครับก็ตอนนี้ครับแม่เมียไม่ให้เข้าบ้านแหละพี่อ้นมา
<laughs> หูชาเลยครับ
<laughs> ไม่ให้เข้าบ้านแหละครับ
เออ
นอนนอกบ้านอย่างเดียวครับ
อืมอืม เอาละครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ แล้วมวยจากคีร์กิสถานเนี่ย ผมไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่
อืม
<laughs> ประเภทนิสัยไม่ค่อยดี
ไปเวลา
เออ ยกหนึ่งยกสองนี่ดีโอ้โหเอาละครับจังหวะต่อยซ้ายของแกทำได้ดีครับ
อุ้ย แต่ว่าจังหวะเท้าของแกดีมากครับนี่พี่โอนกระโดด
อืม
อ่า
เล่งไปเล่งมานี่เดี๋ยวอย่าให้เกินสองยกนะ
ถูกต้องครับอืมแต่แต่ว่านี่คือกล้าออกอาวุธ
เออ อือหือ
อ่า คือเนี่ยสเต็ปเท้าดีกล้าออกอาวุธครับ
อืม ก็ประเภทต้นต้นจัดนะ แต่ปลายนี่ไม่ยืนยัน
อืมอ่าก็บอกว่าถ้าเก็บไม่อยู่ก็ตัวใครตัวมันแหละครับอ้าว
เออ โอ้โห้
โอ ครับอ่า
จังหวะสองโอ้ยังมึนยังเมาอยู่ ยังเมาอยู่ครับอือหือ โอ้โหแล้วนี่ครับอือหือ
อ่าแล้วครับ
อือฮึ
โดนไปหนึ่งนับเลยครับ
อือฮึ ขยับมาเจอทีบ ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วเสียบด้วยเข่าครับ ประมาณนั้น อือฮึปักศอกปักศอกและปักศอกครับโอ้พยายามจะสวนด้วยหมัดคืนครับ
โอ้จระเข้ควาดหางครับอ่า อืม อ่า spinning wheel kick ครับโอ้้ยดอกนี้ครับอ่า
โอ
อืม โอเคยังลุกมาครับนี่กราบ
โอ้ใจยังสู้
กราบหัวใจนายเลยครับอ่า
เออฮะอ้าวอ้าวยังเมาอยู่เลยครับโอ้โห
อ่าแต่กรรมการบอกพอแล้วครับอาการแบบนี้น่าเป็นห่วงครับ
อือฮึ น่าเป็นห่วงครับ เออ ยังยืนไม่อยู่แต่แกจะสู้ต่อครับ
เดี๋ยวมาดูภาพช้าๆครับดูดูจังหวะจระเข้ฟาดหางหรือเปล่าครับพี่อ้นนี่สวยสวยทุกลูกครับ
อ่า อ่า นี่ครับโอ้โหหมัดขวาครับแล้วปักด้วยศอกนี่ครับศอกขวาครับลูดลงไปกองเลยครับ อ่าแล้วลุกขึ้นมานี่ตาลอยเจอศอกอีกแล้วครับอือหือ
นี่
แล้วมาดูครับนี่ครับจระเข้ฟาดหาง
มา
<laughs> อือหือ แล้วโอ้โหสวยครับอ่า นี่ต่างชาติเขาฝึกแล้วเขาเอาไปทำนะ
สวยจริงๆนะพี่อ้นนะแต่ละชุดแต่ละดอกของแกนะครับและก็นี่ครับจบเลยครับลูกนี้ครับ
โอ้เลย จังหวะปิดเกมครับอ่า ปากเข้าไปให้ครับศอกขวาครับ
By the way of knockout and the winner, blue corner, Amanas Abibayev, Kyrgyzstan.
อืม